ผู้จัดการฝ่ายขายครับหรือใครที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายและปวดหัวไม่รู้ว่าจะขายอย่างไรไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรเรามาศึกษากลยุทธ์ ของการขายสำหรับวิศวกรฝ่ายขายเรามาเรียนรู้กันครับว่ากลยุทธ์อะไรบ้างที่วิศวกรฝ่ายขายควรจะมีติดตามคลิปนี้ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายวิศวกรฝ่ายขายใครเป็นวิศวกรฝ่ายขายครับวันนี้พบกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยครับอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการขายณวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีกลยุทธ์แล้วกลยุทธ์อะไรเล่าที่ทำให้เราขายดิบขายดีขายอย่างต่อเนื่องขายแซงคู่แข่งขายแล้วทำให้ลูกค้าประทับใจขายแล้วทำให้เกิดการซื้อซ้ำขายแล้วทำให้เกิดอะไรครับนะ product ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะเรามาศึกษากันครับเรามาเรียนรู้กันแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก่อนกดติดตามกันก่อนนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจวิศวกรฝ่ายขายนะครับรุ่นเก่ารุ่นนะเดอะที่จะมาแนะนำที่จะมาสอนให้พวกเราได้รับรู้กันว่าสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้นั้นมีอะไรบ้างโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญที่สุดนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างเครือข่ายของวิศวกรฝ่ายขายเรามาเรียนรู้ด้วยกันเรามาเติบโตไปด้วยกันใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไรใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไรอย่ากังวลใจก็มาเขาเรียกว่าอะไร สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มาดาวน์โหลด นะ เขาเรียกว่าสไลด์เอาไปดูกันนะไม่ต้องมานั่งจดไม่ต้องมาเสียเวลานะก็เอาไปดูกันวันนี้เรามาดูกันครับว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่อย่างยิ่งนะเรามาดูกลยุทธ์การขายสไตล์ของวิศวกรฝ่ายขาย กลยุทธ์การขายของวิศวกรฝ่ายขายคืออะไรนะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้กลยุทธ์ของการขายนะแบบใหม่ๆที่จะมาใช้เพราะถ้าเกิดการขายคุณไม่เป็น step คุณไม่เป็นระบบคุณไม่เป็นระเบียบคุณยังขายแบบเดิมๆคุณสู้เขาไม่ได้วันนี้ต้องมาเรียนรู้ว่าแปดกลยุทธ์นะครับของการขายสไตล์วิศวกรฝ่ายขายมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับให้คุณรู้ทันตลาดที่เปลี่ยนไปณวันนี้ต้องบอกว่าตลาดเปลี่ยนไปเป็นวินาทีคำว่าวินาทีคือเดี๋ยวก็เปลี่ยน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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนตลอดเลยฮะคำถามคือคุณรู้ทันไหมคุณจับอารมณ์การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ทันไหม นะคุณเข้าใจกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไหมคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีและสิ่งที่คุณทำได้ด้อยมีอะไรบ้างทั้งดีทั้งด้อยแล้วคุณจะแก้ไขได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นเองสำคัญที่สุดคือต้องมารู้ทันตลาดของการแข่งขันว่าตลาดของการแข่งขันเป็นอย่างไรแล้วเราจะแก้เกมได้อย่างไรแล้วเราจะสู้กับเขาได้อย่างไร โอเคนะนะวิศวกรฝ่ายขายจำไว้นะฮะนั่นคือกลยุทธ์วันนี้เรามาอยู่ใน อี พี ของวิศวกรฝ่ายขายที่เป็นเรื่องของกลยุทธ์ ข้อที่สองครับนะ การทำงานนั่นคือกลยุทธ์หลักสำคัญที่สุดคือบางครั้งเรายืนด้วยตัวเราเองไม่ได้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำงานที่มีความสัมพันธ์กันกับทุกหน่วยทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมอย่า stand alone อย่าดื้อดึงอย่าคิดว่าตนเองนั้นสุดยอดเก่งกว่าเขาเก่งกว่าเขาทำงานได้ดีกว่าเขาอย่าเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำงานนะที่มีความสัมพันธ์กับทุกหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกทั้งภายนอกและภายในเชื่อมกันไปหมดเลยฮะนะทำงานให้มีความสัมพันธ์ภายในก็ประสานงานสิบทิศทำให้ฝ่ายนู้น happy ฝ่ายนี้ happy ฝ่ายนั้นโอ้รู้สึกดีนะครับช่วยเหลือกันไป ถัดไป ข้อที่สามครับ ต้องมีความยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นสุดๆหมดยุคหมดสมัยที่สินค้าออกมาแล้วจะต้องเป็นแพ็คสำเร็จเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะวันนี้การขายของวิศวกรฝ่ายขายเป็นเรื่องของ solution ล้วนๆ solution คือการตอบโจทย์ลูกค้าเนาะอาจจะมีหลายตัวมา bundle กันนะครับเขาอยากได้สเปคนี้สเปคนั้นสเปคนี้ทำได้ไหม นะครับเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับสินค้าตัวนี้มาผนวกกับตัวนี้แล้วได้ตัวนั้นนะเราทำได้ไหมเรายืดหยุ่นได้ไหมหรือไม่ได้อย่างเดียวเราบอกถ้าไม่ได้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 เราทำได้แต่แบบนี้คุณไม่รอดแน่เพราะความต้องการของลูกค้ามีความต้องการที่หลากหลายแล้วคุณสามารถตอบโจทย์เขาได้อย่างไรบ้างจำไว้นะแล้วคุณสามารถตอบโจทย์เขาได้อย่างไรบ้างนะครับข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ให้ความรู้กับลูกค้าหรือพันธมิตรทางการค้าสำคัญที่สุดครับของคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายอย่าหวงวิชาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความรู้ภาษาอังกฤษว่า educate ลูกค้า education educate ลูกค้าคือการให้ความรู้กับลูกค้าลูกค้าจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องบางครั้งเขาอาจจะเข้าใจผิดบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งจริงๆเนี่ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราหน้าที่ที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายเรารู้จักเทคนิคเรารู้จักเทคโนโลยีเรารู้จักนวัตกรรมเรารู้จักความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีเราต้องสอนเขาอธิบายเขาอย่าหวงวิชาอธิบายว่าเขาควรจะทำอย่างไรบ้าง นะคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายถัดไปครับนะอย่าลืมนะครับนะใครที่จดไม่ทันสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะมาขอไปขอสไลด์ไปเดี๋ยวเราให้สไลด์ดู อี พี ไหนเราก็ให้ไปโอเคไหมนะช่วยกันพัฒนาในวงการของวิศวกรฝ่ายขายให้เติบโตก้าวหน้ายิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นโอเคนะเราไปด้วยกันนะครับผมทำงาน engineer เป็นวิศวกรฝ่ายขายมานานนะครับแล้วก็มีโอกาสไปเรียนต่อเรื่องของการขายที่มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกก็อยากจะมาถ่ายทอดอยากจะมาเล่าให้ฟังนะผมเคยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายดูแลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด นะลุยมาตลอดนะครับและก็อยากให้กำลังใจน้องๆที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายเรามาสำเร็จด้วยกันประสบความสำเร็จด้วยกันมาเรียนรู้ด้วยกันนะมาเติบโตไปด้วยกันใครไม่เข้าใจอะไรก็ไลน์มาถามทักกันนะมาพูดคุยกันว่าพี่ผมเป็นแบบนี้แล้วเจอแบบนี้ทำไงผมยินดีที่จะให้ solution ในการแก้ไขปัญหากับน้องๆวิศวกรฝ่ายขายทุกคนนะนะเพราะไม่อยากให้ทุกคนเป็นไงหมดกำลังใจก่อนอย่าเพิ่งออกจากวงการนี้คุณมาถูกทางแล้วคุณเป็น sales engineer คุณมาถูกทางเดินต่อไปซะน้องสู้ต่อไปซะน้องนะขยันต่อไปน้องหาแนวทางที่ถูกต้องอันนี้บอกผ่านคนที่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายด้วยนะครับนะเรามาพัฒนากันมาปรึกษากันมาคุยกันได้คนที่เป็นผู้จัดการก็อาจจะบอกเอ้ย ลูกน้องผมเป็นแบบนี้ทำไมไม่ขยันเลยไม่ตั้งใจเลยทำยังไงเออมาปรึกษากันนะคนที่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายก็ไลน์มาคุยได้โอเคนะนะก็ ไลน์มาคุย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับอันที่ห้าครับนะติดตามผลและก็บ่มเพาะความสัมพันธ์คำว่าติดตามผลและบ่มเพาะความสัมพันธ์คืออะไร ต้องอย่าลืมว่า ความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างเรากับลูกค้า ครั้งแรกไปเจอลูกค้าเราคือคนแปลกหน้าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไอ้หมอนี่มาทำไมมาขายของไง เอาตังค์ฉันละสิอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราค่อยๆบ่มเพาะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าค่อยๆแนบแน่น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 ผลที่ตามมาคือเขาจะรู้สึกเชื่อมั่นและไว้ใจเราแล้วเขาอยากจะซื้อสินค้าจากเราตลอดกาลเขาจะไม่ไปไหนจากเราเขาจะเชื่อมั่นแล้วก็ซื้อวันนี้เองต้องบอกว่าผมเคยเจอลูกค้าที่เจอกันเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วผมเป็นวิศวกรฝ่ายขายและไปขายสินค้าให้กับเขาปัจจุบันก็ยังติดต่อกันอยู่ปัจจุบันก็ยังเป็นไงเลื่อมใสศรัทธาเราอยู่นะเขามีหลักสูตรที่จะ train น้องๆในบริษัทเขาก็ยังเรียกผมไป train ให้กับน้องๆเพราะอะไรครับเพราะเชื่อมือเห็นนะฮะเมื่อก่อนไม่ว่าเราจะขายสินค้าตัวไหนนะครับเราทำอะไรเขาเชื่อมือเขาจะเรียกเราไปตลอดเพราะฉะนั้นเองเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค่อยๆบ่มเพาะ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 สุดท้ายเรากับเขาจะแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเมื่อมีอะไรเขาจะใช้บริการเราอย่างต่อเนื่องเห็นนะเห็นข้อดีนะนะเพราะฉะนั้นเองอย่าลืมครับติดตามผลแล้วก็บ่มเพาะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะข้อที่หกครับปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์การแข่งขันไม่ว่าคุณจะมาในไม้ไหนคู่แข่งนะครับนะคู่แข่งมาในไม้ไหนเราแก้เกมได้หมดโอเคไหมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับตัวลูกค้าต้องการแบบไหนทั้งลูกค้าทั้งคู่แข่งทั้งคู่แข่งทั้งลูกค้ามาไม้ไหนเราต้องพร้อมที่จะยืดหยุ่นพร้อมที่ปรับตัวพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะนะเข้าถึงความต้องการของลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรมโอเคไหมฮะนะเพราะเองจำเป็นอย่างยิ่งต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ของการแข่งขัน มานะข้อที่เจ็ดครับเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆและทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์นะจะเห็นว่าในหลายๆคลิปที่เราพูดถึงเราก็จะพูดถึงนวัตกรรมใหม่ๆพูดถึงความคิดสร้างสรรค์เพราะอันนั้นมันเป็นพื้นฐานสำคัญของคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายเราเป็นวิศวกรฝ่ายขายความคาดหวังของลูกค้าก็จะคาดหวังนี่แหละสินค้าเนี่ยนวัตกรรมเวลาฉันคิดอะไรไม่ออกฉันก็จะไปหาเธอนะวิศวกรฝ่ายขายเวลาพี่มืดแปดด้านพี่ก็จะโทรไปหาน้องนะเพราะน้องเป็นวิศวกรฝ่ายขายน้องต้องรู้จักเทคโนโลยีรู้จักนวัตกรรมนะครับรู้จักนะสิ่งที่จะช่วยพี่ในการทำให้พี่ประสบความสำเร็จได้นั่นคืออะไรนั่นคือความคิดสร้างสรรค์เห็นนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับคนที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องเข้าถึงนวัตกรรมใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาปัจจุบันคุยเรื่องอะไรใหม่ๆเข้าไปเรียนรู้ปัจจุบันมีอะไรใหม่ๆต้องเรียนรู้นะปัจจุบันมีเรื่องของ generative เอ ไอ ก็ต้องไปเรียนรู้ว่า generative เอ ไอ ทำงานยังไงบ้างนะอย่าปิดตัวเองอย่าอีโก้อย่าคิดว่าเราเนี่ยความรู้เนี่ยที่เราเรียนรู้มาหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยมันยังคงอยู่มันไม่อยู่หรอกครับมันหายไปเพราะว่าความล้าหลังของเอ่อเอ่อสิ่งที่เราเรียนรู้ในอดีตมันหายไปมันมีแต่สิ่งที่ใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆเข้ามาเรา ก้าวทันหรือเปล่าโอเคนะนะอ่ะมาอย่าลืมนะครับอย่างที่บอกช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับแล้วก็กดติดตามสำหรับคนที่นะสนใจแล้วก็รู้สึกว่า ได้ข้อมูลดีๆก็กดติดตามกันนะครับและอย่าลืมใครที่อยากได้สไลด์ก็สแกน คิว อาร์ Code ข้อสุดท้ายนะครับยังมีกลยุทธ์อื่นๆนะครับนะอีกมากมายสำหรับวิศวกรฝ่ายขายผมคิดได้เท่านี้นะใครที่เป็นวิศวกรฝ่ายขายใครเป็นผู้จัดการฝ่ายขายน้องๆครับน้องๆน้องๆช่วยพี่นิดนึงน้องๆเม้นมาข้างล่างเลยถ้าน้องมีกลยุทธ์อะไรใหม่ๆมาแชร์กันไม่ต้องไปหวงไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเออคนอื่นมาดูแล้วจะได้กลยุทธ์ไม่เป็นไรให้เขาสแกนมาเอ๊ะแชร์มาเม้นมาว่าพี่ผมเคยทำแบบนี้แล้วมัน success พี่ผมเคยทำแบบนี้ทั้ง success และไม่ success ใส่มาได้เลยนะฮะเราจะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันว่า สิ่งที่กลยุทธ์ของวิศวกรฝ่ายขายที่ต้องนำมาใช้หรือผู้จัดการฝ่ายขายที่ต้องนำมาใช้มันมีอะไรบ้างโอเคไหมนะห่วงใยนะครับพี่วิศวกรฝ่ายขายรุ่นนะรุ่นเก่าๆนี่แหละนะก็ห่วงใยน้องๆปัจจุบันก็จะทำงานเซลล์อยู่เพราะเองถ้าน้องมีปัญหาน้องมีคำถามน้องมีข้อสงสัยน้องติดต่อพี่มาได้ตลอดแล้วเราจะมาพูดคุยกันวันนี้ลาไปก่อนครับกับผมดรสุรชัยโฆษิตบวรชัยแล้วเราเจอกันในคลิปต่อๆไปไปแล้วครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันและจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับ